จะฆ่าเขาให้ตายเพื่อให้เขาจ่ายหนี้100เขาก็จ่ายไม่ได้ ไม่ใช่บางคนไม่อยากจ่ายแต่มันไม่มี แต่ถ้าบอกว่าเราจะแก้ด้วยวิธีเก่าผมก็ถามว่าแล้ววิธีเก่า ที่แก้เนี่ยมันได้ผลไหมมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเลขมันฟ้อง
แนวคิดที่จะมีการซื้อหนี้แฮร์คัทหนี้มันจะได้ผลหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นมองไปเนี่ยระยะ3 ปีเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
ดูคุณสุรพลมองสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขหรือปัญหาเชิงเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องของสังคมมันเป็นเรื่องของชีวิตจริงด้วย
นี่ คืออย่างนี้ครับ ไหนๆก็พูดอ่ะ ผมอยากให้ ท่านผู้ว่าการคนใหม่ ที่กำลังอยู่ระหว่างคัดเลือก7ท่าน เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เขาเรียกว่า อยู่กับสิ่งมีชีวิต ใช่ไหมฮะ มองเห็นคนไม่ใช่กราฟ คือบางทีเราเห็นอ่ะ อันนี้ตัวเลขแท่งนี้เท่าไหร่ เราบอกว่าแสนคนครับ ถ้าเราบอกว่ามันคือแสนแล้วก็ตามด้วยหน่วยวัดตัวหนึ่งเราไม่รู้สึกนะ
ค่ะ
แต่เราบอกแสนคนแสนครอบครัวมองเห็นสี่ดวงตาอยู่ตรงนั้น คุณจะคิดอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นขณะนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ นักเศรษฐศาสตร์ที่มี เขาเรียกอะไร humanity คุณกีต้าดูนักศึกษาฮาร์วาร์ดคนจีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ขึ้นเวทีแล้วพูดคุณดูนักศึกษาเชื้อสายอเมริกันอินเดียใช่ไหมครับที่พูด
ค่ะ
ที่บอกว่า Harvard do you hear me นั่นน่ะ มันเป็นพลังถูกไหม ขนาดศัตรูเขายังมองว่าเป็นมนุษย์ด้วยกัน ทำไมเราจะแก้ปัญหาให้กับมนุษย์เราต้องไปมองเขากราฟแต่ละ unit ไม่ใช่มนุษย์ล่ะ ปัญหานี้เป็นปัญหาสังคมท่านเลขาสภาพัฒน์ ของไทย หนี้ครัวเรือนถูกรายงานอยู่ในรายงานภาวะสังคม หนี้ครัวเรือนไทยไม่ได้ถูกรายงานในภาวะ การรายงานการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ มันบอกมิติอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น ไอ้ความที่เราต้องคิดเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะออกแบบ ถ้าคุณจะออกแบบการแก้ไขปัญหา ต้องไปยืนอยู่ระดับถนนฟุตบาทเดียวกับคนที่เขามีปัญหา แล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อมองออกไปเนี่ยเขาเจออะไร ใช่ไหมถ้าเรานั่งรถประจำตำแหน่งทุกวันเราไม่เข้าใจหรอกครับว่าวันฝนตกเราจะเดินจากจุดที่ออฟฟิศเราเนี่ยไปรถ BTS ไปรถ MRT ได้ยังไง เห็นปะเนี่ยอันนี้นี่คือ logic นะ
ค่ะ
ถ้าเราเห็นภาพอย่างนี้ปุ๊บผมถึงบอกว่า กลไกในการขับเคลื่อนเนี่ยภาคปฏิบัติตรงนี้ลงไปมันมีความละเอียดอ่อนเพราะ 3.3 ล้านคนก็ 3.3 ล้านปัญหาคุณกีตาร์ไม่มีทางหรอกที่จะไปถามว่า คนคนนี้มีปัญหานี่อะไรเขาก็จะมีเรื่องราวของเขาคนคนนี้ก็เป็นอีกแต่
ค่ะ
absolute number แล้วมันคือจ่ายหนี้ไม่ได้ x บาท คำตอบมันอยู่ตรงนี้ผลมันคือตรงนี้แต่อาการมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ถ้ากลับมามาตรการที่ผมพูดถึง ถ้าเราทำแบบนี้ เขาก็มีต้นทุนเนาะในการแก้หนี้ แล้วมันก็จะมาสอดรับในกีตาร์ ร่างพระราชบัญญัติ การกฎหมายล้มละลายที่อยู่ในสภาตอนนี้แล้วก็กำลังจะแก้ไข เปิดโอกาสให้การแก้เขาเรียกฟื้นฟูกิจการเนี่ยมีได้3แบบคือฟื้นฟูกิจการขนาดใหญ่ฟื้นฟูกิจการ SME และนายกนายขอฟื้นฟูกิจการตัวเอง แสดงว่านายกนายขอทำแผนฟื้นฟูว่าฉันมีรายได้เท่านี้ฉันจะจ่ายหนี้เท่านี้แล้วตามศักยภาพเขายื่นให้กับเจ้าหนี้เพื่อให้เจ้าหนี้เห็นชอบในแผนนั้นถ้าเมื่อไหร่เจ้าหนี้เห็นชอบในแผนนั้น 51% เขาก็เดินต่อได้ โดยที่เขาไม่ต้องถูกฟ้องร้อง ในรายงานของ IMF เขาถึงพูดไงว่าโครงสร้างพื้นฐาน พวกระบบกฎหมายที่เอามารองรับเรื่องพวกนี้ต้องมีไหม
ค่ะ
อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพว่า สิ่งที่เรามีกลไกที่เรามี สิ่งที่เมืองนอกมีสิ่งที่เมืองนอกมีเราไม่มีสิ่งที่เมืองนอกก็มีเราก็มีแต่เราไม่เหมือนเขา
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยมันจำเป็นจะต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าบอกว่าเราจะแก้ด้วยวิธีเก่าผมก็ถามว่าแล้ววิธีเก่า ที่แก้เนี่ยมันได้ผลไหมมันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่นี่ เพราะว่าตัวเลขมันฟ้อง ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าแนวความคิดเที่ยวนี้ก็คือว่า มูฟมันออกมา ตามข่าวเนาะ ตั้งไว้ตรงนี้แก้มันตรงนี้
แนวคิดที่จะมีการซื้อหนี้แฮร์คัทหนี้ ตรงนี้เนี่ย มันจะได้ผลหรือเปล่าคะมันเป็นวิธีที่น่าจะมีประสิทธิภาพไหมในมุมมองของคุณสุรพล
คือคำถามคือคนที่เราจะไปแก้เนี่ย เขาไม่มีทางออกแล้วนะ เพราะ เขาจะออกไม่ได้เลยครับทางมันมีก็คือเดินก็คือมันคือศาลน่ะมันต้องไปขึ้นคดีความนะ
ค่ะ
ต่อให้ไม่ไปศาลก็ถูกพิพากษาลับหลัง ถูกไหมครับ อะไรคือทางเลือกเขาอ่ะ เขาเป็นหนี้ร้อยเขาจ่ายไม่ได้ยังไงเขาจ่ายไม่ได้ ถูกไหมครับ เจ้าหนี้ใหม่ซื้อมาในราคา5 บาท เจ้าหนี้ใหม่จบเขาที่5 บาท หรือ3 บาทหรือ2 บาท แต่เขาต้องมาแสดงตัวตน ถ้าเขามาแสดงตัวตน คุณกีตาร์ครับ เจอจ่ายจบอะ ไอมาตรการอะ
ค่ะ
ไอของ
ตอนโควิด
คุณสู้เราช่วยเนี่ย
ค่ะ
คุณสู้เราช่วยเนี่ยนะมันมีมาตรการหนึ่งของคุณสู้เราช่วยนะคุณเป็นหนี้เสียมานานคุณมาจ่ายแค่ 10% นะแล้วเราปิดบัญชีให้คุณ คือหนี้ที่ต่ำกว่า 5,000 บาท จ่าย500แล้วก็ปิดบัญชีให้ มีจำนวนคนเข้าโครงการหลายหมื่นคนนะครับ ก็คือมาปิด เขาก็ยอมไง แต่ที่เที่ยวนี้แรงจูงใจอีกอันนึงคือพี่ถึงปิดอันนี้ พี่ก็มีหนี้นอกระบบอันนั้นเคลียร์หนี้นอกระบบด้วยอ่ะผมช่วยพี่ อันนี้คุณสู้เราช่วยของจริงนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันถูก ผมก็ฟังมานอกจากที่เกรียนคีย์บอร์ดเขาพูดอะ ผมสู้อยู่ทำไมพี่นั่งมองอะ ผมสู้อยู่พี่มองอยู่พี่ไม่ช่วยผมสู้อยู่ทำไมพี่ไม่ช่วย อ่ะผมสู้นะพี่อยู่เฉยๆใช่ไหมครับ ให้กำลังใจไม่เอาผมต้องการคืออย่างเงี้ยมันจะมีที่มันพูดกันเพราะฉะนั้นตัวเลขมันฟ้องคุณกีตาร์ คุณสู้เราช่วยเนี่ย นะครับตั้งเป้าไว้นะคุณสู้คุณฟังตัวเลขนะตั้งเป้าไว้วันแรกที่คิดกัน 1.8 ล้านคน 8.9 แสนล้าน ตีกลมๆ9 แสนล้านเอานะ9 แสนล้านนะ วันนี้เดือนเมษาประมาณเดือนเมษาตัวเลขเดือนเมษานะ พฤษภามิถุนาจะปิดเหลืออีก2 เดือน มีคนที่ผ่านหมายถึง ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติยอมเข้าโครงการเซ็นสัญญา นะกับเจ้าหนี้แล้วข้อมูลถูกส่งมาที่เครดิตบูโร ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ทุกขั้นตอนนะ จำนวนคนแค่ 16% 16.5% จำนวนเงินประมาณ 34% ห่างเป้าไหม เหลืออีก2 เดือน
ค่ะ
มันจะถึง 50% ได้ไหม ยังต้องลุ้นเลย แต่เงินที่เราเตรียมของกองทุนฟื้นฟูมาเนี่ยเราเตรียม100นะ เพราะฉะนั้นจะมีเงินเหลือถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนาจบเฟส1เฟส2อย่างที่ปรากฏตามข่าว ซึ่งเราก็ยังไม่เห็น แต่สิ่งที่ ผมนายสุรพลไปลงพื้นที่แล้วคุยกับผู้คนอยากเห็นและพูดแทนพวกเขาเหล่านั้นคือ คนที่เป็นหนี้ดีแล้วเริ่มค้างคุณกีตาร์นึกตามผมนะ อาจจะประสบปัญหาอะไรไม่รู้ละเริ่มค้าง แล้วเขา ต้องเข้าโครงการ DR เพราะว่า Responsible Lending บอกเจ้าหนี้เสนอ DR
ค่ะ
และเขาก็ต้องเข้า DR
ค่ะ
เพราะเขาไม่อยากเดินต่อไปเป็น NPL พอเขาเข้าเป็น DR ปุ๊บ เขาชำระหนี้ดีกับ DR แต่เขาเคยเป็นคนมีปัญหา เราบอกว่าคนตรงนี้ให้เขาเข้าโครงการได้ไหม เพราะเขาสู้ และเขาต้องการความช่วยเหลือ เงินเหลือ อีกกลุ่มหนึ่งคือเขาเป็นหนี้ ดีกลายเป็นหนี้มีปัญหาปรับโครงสร้างหนี้ครั้งแรกไม่ผ่าน เป็นหนี้เสีย NPL ปรับโครงสร้างหนี้ TDR และเขาสู้ที่ TDR อยู่ แต่ก็เริ่มจะไม่ไหวเพราะเศรษฐกิจแบบนี้ ทำไมไม่ให้เขาเข้าเราไปตีความว่า คนที่ชำระหนี้ดีได้วันนี้ไม่ให้เข้า คนพวกนี้ ที่อยากเข้า เขาสู้อยู่เขาสู้จริงๆถูกไหมเขาสู้
อืม ค่ะ
อ้าวพี่ต้องช่วยผมสู้แล้วพี่ต้องช่วยผมเราอยากเห็นให้เขาเอื้อมมือไปหาสองกลุ่มนี้ ถูกไหมครับ ถ้าเอื้อมมือไปถึงกลุ่มนี้ มันก็โกยคนกลุ่มนี้มา เพราะมันมีเงื่อนไข คนกลุ่มนี้อาจจะไม่เข้าก็ได้เพราะมีเงื่อนไขว่าจะก่อหนี้เพิ่มไม่ได้ใน1ปี แต่ตอนที่คุณทำ DR อยู่แล้ว คุณก็กู้ไม่ได้คุณกู้เพิ่มไม่ได้เพราะมันคาตาอยู่ คุณทำ TDR คุณผ่อน TDR ดีได้ดีคุณก็ยังกู้ไม่ได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มัน no meaning สำหรับเขางั้นโกยกลุ่มนี้มาให้เขา จ่ายเงินทุกบาทเข้าต้นดอกแขวนไว้ จะดีกว่าไหมอันนี้คือข้ออีกอันหนึ่งที่มันยาก
ค่ะ
ข้อเท็จจริงคือสัญญาสินเชื่อบ้านบางอันเนี่ยมันมีคนกู้และคนจ่ายหนี้อยู่คนหนึ่งแล้วมันมีอีกคนหนึ่งเป็นคนค้ำไอ้คนช่วย เป็นกู้ร่วม ไม่ใช่ค้ำนะครับกู้ร่วมเป็นลูกหนี้ร่วมกันแต่คนนี้เป็นคนรับผิดชอบในการจ่าย พอจะเข้าโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยสองคนนี้จะถูกล็อกว่าไม่ให้กู้เพิ่มใน1ปีคนนี้ก็บอกว่า ก็ตอนกู้ก็ช่วยแล้วแล้วตอนนี้ยังถูกล็อกอีกเหรอเขาก็ไม่อยากเขาก็ไม่มาเซ็นพอคู่นี้ไม่มาเซ็นมันก็ไม่เข้าระบบ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็เลยบอกว่าเอาเฉพาะคนจ่ายได้ไหม ไอ้คนเนี้ยปล่อยเขาได้ไหม มันจะได้เข้าโครงการได้รีแลกซ์มากขึ้น 2-3 เรื่องนี้ก็คือเรียนรู้จากว่ามันไม่ work ตอนเฟส1ก็มาเอาเฟส2เพราะเงินเหลือเราเตรียมเงินตรงนี้ไว้สำหรับ
ค่ะ
1.8 ล้านราย นี่อันนี้คือสิ่งที่ก็คุยกันมาแล้วก็มี plan มาโดยตลอด แต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับว่าเปิดฟรีชนิดที่บอกว่าใครใครเข้าเข้าเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูก
น่าจะได้เห็นมาตรการนี้ช่วงไหนคะคุณสุรพล
ตามข่าวที่ปรากฏตามทุกอย่างเนี่ยก็คุยกันว่า มิถุนาเฟสหนึ่งจะจบ เพราะโดยกระบวนการราชการเนี่ยมิถุนามันต้องเอาเข้าครม.มันต้องเข้าครม.แล้วเคาะให้จบแล้วเดือนกรกฎาก็เป็นเฟส2ต่อเฟส1ทันทีมันไม่สามารถจะมีสูญญากาศช่วงไหนช่วงใดได้ อันนี้ความเข้าใจผมนะ
ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นจุดตั้งต้นของการแก้หนี้ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนระยะยาวของประเทศเราได้ไหมคะคุณสุรพลอยู่กับหนี้มา
ไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้เต็มปากเพ
เห็นแล้วว่า เราน่าจะมีปัญหานี้มาเป็น10 ปี
ราะรายได้ยังไม่กลับมา คุณกีตาร์ก็รู้
ค่ะ
ถ้าปกติคนมันต้องมีรายได้มี OT มีโบนัสเอามาโปะ คุณกีตาร์ไปโรงงานอุตสาหกรรมที่ไหนทุกคนก็พูด มอตโต้ที่เราเห็น เงินเดือนเอาไว้กินใช้ไอ้เงินเดือนเอาไว้ใช้หนี้ OT ไว้กินใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องมี OT จะมีได้ ต้องมีการใช้ capacity เกิดขึ้น capacity จะมีได้ต้องมี order เกิดขึ้น order จะเกิดขึ้นเศรษฐกิจต้องโตมากกว่านี้
แต่นั่นคือถ้าเศรษฐกิจเราไม่โตหรือโตต่ำเนี่ยเราไม่สามารถออกจากวังวนหนี้เสียได้เลยหรือว่าวังวนการเป็นหนี้ได้
นี่ไงนี่คือประโยคเด็ดที่อยู่ในรายงานของ IMF นะที่เขาพูดถึงหนี้ครัวเรือนไทย
ค่ะ
deleverage ของเราอะ ถ้า deleverage ของเราอะ มันจะยั่งยืนก็ต่อเมื่อ income is come back มันก็เป็นอย่างที่เราบอกก็คือ
ค่ะ
ปะผุปะทะปะทังไประยะเวลาที่จะปะทะปะทังไปที่ทุกคนดูถ้าดูจากเฟสหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็คือ3ปี สิ่งที่ผมหวาดหวั่นใจคือว่าคนที่เข้าโครงการคุณสู้เราช่วยวันนี้นะ จ่ายแค่ 50% แล้วเข้าต้นหมดนะ
ค่ะ
ปีหน้ามันจะ70จะไหวไหม คุณกีตาร์ก็เห็นตอนที่ เราเคยเห็นตัวเลขใช่ไหมครับบัตรเครดิตจ่าย5กระโดดมาเป็น8จำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
จาก 5% เป็น 8% ปุ๊บ SM กระโดดเลยเห็นไหม เห็นปะ นั้นบัตรเครดิตนะจ่ายขั้นต่ำนะเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดขึ้นแล้วปีถัดไป 90%
ค่ะ
เผลอๆไอ้ปีหน้าเนี่ยอาจจะต้องเมนเทนใน 50% ด้วยยังไม่รู้เลย ถ้าสถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่เราต้องการ
ค่ะ
เว้นมองไปเนี่ยระยะ 3 ปีเนี่ย ก็ดูตรงนี้แหละครับ ผมก็พูดจากประสบการณ์เนาะว่า ถ้าเราเห็นแบบนี้ เรากำลังเคลื่อนที่อะไรบางอย่าง ถูกไหมครับทีนี้หลวงท่านก็คงต้องคิดต่อ ถ้าเอาหนี้ต่ำกว่าแสนไม่มีหลักประกันโยกออกมาได้สำเร็จ อันดับต่อไปก็คือ หนี้ ที่มีหลักประกัน แต่ว่าอาจจะเป็น SME หนี้สมมุติว่าไม่เกิน5 ล้าน มีหลักประกัน อ่ะกฎหมายล้มละลายออกมาเข้าช่องนั้น ถูกไหมครับมีโอกาสให้คนกลับไปได้ สมัยปี 40 ทำไมมันเกิดกับ corporate ได้ มันเกิดได้กับ corporate ไปขอกู้เงิน100 บาท นะเป็นเงินเหรียญปรากฏว่า exchange rate เปลี่ยนกลายเป็น200 corporate ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าแบกหนี้ได้แค่100เดียวแต่ว่าหนี้กลายเป็น200 บาท
ค่ะ
เพราะ exchange rate 200 บาทถูกขายทิ้งในราคา70 บาท อ่ะเรามี AMC ไปซื้อไว้70 บาท70 บาทรับมาเสร็จขายได้ราคา90เมื่อกี้เราขาดทุน130ตั้งไว้ที่กองทุนฟื้นฟูตอนนี้เรากำไรกลับมา20เราเอา20ไปคืนกองทุนฟื้นฟูฝั่งนั้น ถูกไหม แล้วไอ้ก้อนนี้ คนมาซื้อที่90คนมาซื้อ90คือใครก็คือเจ้าของเดิมนั่นแหละ แล้วเจ้าของเดิมก็กลับมาที่ต้นทุนประมาณ100หรือ90 บาท เขาก็ฟื้นขึ้นมา อัตราแลกเปลี่ยนกลับมาเป็นอ่อนดีกับการส่งออกมีการย้ายฐานการผลิตปุ๊บดีขึ้นเห็นไหม เหมือนกันมันคือการรีไซเคิลถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วจะทำยังไงผมถาม จะฆ่าเขาให้ตายเพื่อให้เขาจ่ายหนี้100เขาก็จ่ายไม่ได้ ไม่ใช่บางคนไม่อยากจ่ายแต่มันไม่มี ผมอยากให้คนที่คิดเรื่อง policy ว่า ถ้าครั้งหนึ่งมีประสบการณ์ในการตามหนี้หรือการไปคุยกับลูกหนี้ลองเดินไปคุยกับลูกหนี้ แล้วจะพบความเป็นจริง สมัยผมปี 2540แล้วก็ไปอยู่บริษัทเงินทุนต้องไปตามหนี้ เวลาไปคุย ลูกหนี้ก็ชวนกินข้าวกินข้าวต้ม ผักบุ้งกับถั่วทอดกินข้าวต้มด้วยกันแล้วก็คุยกัน มันไม่มี ถูกไหมครับมันไม่มี เมื่อก่อนหน้าปี 40 กินหูฉลามไง ตอนนี้มากินข้าวต้มไง
ค่ะ ค่ะ
ตามสภาพ ถูกไหมในขณะที่หนี้นอกระบบสมัยนั้นเขาตามหนี้กันอย่างนี้นะ เขาถ่ายรูปคุณภรรยาของเจ้าของกิจการที่ไปรับลูกที่โรงเรียน และข้างหลังรูปเนี่ยเป็นตัวเลข เงินกับวันเดือนวันที่วันเวลามันคือดิวเดทกับเงินที่ต้องจ่าย
ค่ะ อืม
มันเขาตามแบบนั้น
แล้วยุคนี้ล่ะคะ
อันนี้ไง เราอยากจะให้มันไปถึงจุดนั้นเหรอ ถูกไหม